ครับก็สวัสดีนะครับพี่ๆเพื่อนๆนะครับวันนี้ก็ พบกันเช่นเคยนะครับเดชคนเช่าพระนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับวันนี้วันที่ยี่สิบเอ็ดนะครับมีนาคมปีหกหกนะครับ ก็อาจจะมีพระมาให้ชมแล้วก็ร่วมประมูลกันนะครับ อย่างพระที่เห็นนะครับก็คือเข้ามาเมื่อวาน แล้วก็วันนี้นะครับ สามองค์ด้านล่าง นะครับ อันนี้เป็นเก้าชั้นวัดระฆังสมเด็จโตนะครับ ไม่ค่อยได้เช่านะครับ นี่เนื้อหาแบบนี้ไม่ค่อยได้ผ่าน ผ่านมาเอางี้นะครับ คือเช่าเช่าอยู่แล้วแต่ว่าไม่ค่อยได้ผ่านมานะครับ เอาองค์นี้นะครับ อันนี้เป็นถึงยุคสมเด็จนะครับเก้าชั้นที่ถึงยุคสมเด็จ นะครับ เนื้อนี่ดูง่ายนะครับเดี๋ยวผมมามาส่องนะ ก็คือผมจะ ลงประมูลพระในหกองค์นี้นะครับว่าจะเป็นองค์ไหนนะครับ แต่ว่ามี หลวงปู่จันทร์นะครับทางใต้ อ่ะ อันนี้ แปดชั้นนะครับใครจะมองว่ากี่ชั้นก็ตามแต่ผมนับคร่าวๆเนี่ยผมได้แปดชั้น เดี๋ยวผมนับให้ดูนิดนึงนะครับแป๊บหนึ่งครับ ลองดูนะครับ มีกรอบในกรอบนอกนะครับกรอบในก็คืออันนี้อันนี้ เส้นเส้นนี้ไม่นับนะครับ ผมจะมานับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดนะครับเนี่ยผมนับผมนับได้แปดชั้นนะครับ อ่าองค์นี้ อันนี้คือหลวงปู่จันทร์ที่เนื้อหาต้องบอกว่า ดูง่ายนะครับดูง่ายมาก นี่สะสมได้นะครับอันนี้สะสมได้ อันนี้ผมให้ส่องเนื้อดูก่อนนะครับ เนื้อจะบอกว่า คล้ายสมเด็จ บางขุนพรหมไหม ผมว่าเนื้อจะฟูกว่าบางขุนพรหมนะครับเนื้อจะฟูกว่า สายบางขุนพรหม อันนี้เจ้าคุณนอ นะครับอันนี้เจ้าคุณนอ อันนี้ผม ได้อันอันนี้เป็นวัดวิเวกนะครับ ให้ดูลักษณะนี้ดูง่ายนะครับดูเนื้อดูง่ายนะ นะครับ เจ้าคุณนอนี่เป็น ถ้าถ้าเป็นวัดศรีขันธ์นี้ต้องบอกว่า พระที่ทำขึ้นมาหรือว่าเป็นพระใหม่เนี่ยค่อนข้างจะเยอะนะครับ อันนี้เป็นพระเนื้อเก่านะครับเป็นพระเนื้อเก่า อันนี้เป็นพระเนื้อเก่าพอสมควรนะครับอันนี้ผมผมมีอยู่สององค์นะครับแบบนี้มีสององค์ แล้วก็ จะมีองค์นี้นะครับเพิ่มเติมมาก็ องค์นี้ลงรักนะครับ องค์นี้ลงรักเนื้อ ต้องบอกว่าเนื้อสวยเลยนะครับองค์นี้เนื้อสวยเลยนะครับ อันนี้เป็นยุคสมเด็จนะครับเป็นยุคสมเด็จ ดูจากด้านหน้าเนี่ย พระจะเป็นเนื้อวรรณะสีเหลืองนะครับแตกรากผักชีให้เห็นแบบธรรมชาติ แต่พอพลิกมาด้านหลัง นี่นะครับความเก่า บังบังเกิดนะครับความเก่าบังเกิดเลยเนื่องจากว่าเนื้อเปิดนะครับ องค์นี้เนื้อเปิด เนื้อเปิดนี้อาจจะเป็นการใช้นะครับการใช้ด้วย เนื้อไม่เปิดกับเนื้อเปิด โหแบบว่าความเก่านี่ต่างกันมากนะครับ ถ้าส่องตรงที่เนื้อไม่เปิดนะครับ บางคนอาจจะมองเป็นพระแบบ เอ๊ะแบบนี้เก่าเหรอประมาณนี้นะครับ อันนี้คือพระเก่าแต่ว่าเป็นพระที่ ลงรักนะครับลงรักลงชาติ แต่พอเลื่อนมาตรงเนื้อหาที่เปิด โอ้ต้องบอกว่า ดูง่ายมากๆนะครับถือว่าดูง่ายมากๆนะครับ ดูเนื้อดูมวลสาร ต่างๆนี่นะครับ อันนี้ก็มีรูนะครับเป็นรูก็เนื่องจากแมงแทะนะครับ พลิกด้านหน้ามาอันนี้เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับเป็นพิมพ์ใหญ่นี่ เนื้อใสๆเนี่ยมวลสารจุดดำจุดแดงอยู่ในเนื้อพระ นี่นะครับเนี่ยสีของชาติ ออกแดงชมพูนี่เดิมๆนะครับ องค์นี้องค์นี้นะครับเดี๋ยว อ่ะโอเค อ่ะดูก่อนครับว่าผมจะประมูลองค์ไหนนะครับ <laughs> องค์นี้เป็น องค์เมื่อวานนะครับองค์เมื่อวานนี้ผมก็ไปใส่ตลับแต่ว่าพอดีกรอบทองไมคอนผมหมดนะครับจริงๆต้องใส่ทองไมคอนนะครับ พระถึงยุคผมจะใส่ทองไมคอนไว้ อันนี้ก็เสียนโตนะครับเสียนโต อ่ะเอานี้ เจ ดี นะครับ เจ ดี อันนี้ผมตีเป็น เจ ดี นะเพราะว่าดูเกรดดูอะไร ดูทรงพระนะแล้วแต่ว่าบางคนก็เป็นพิมพ์ชาวบ้านที่ อาจจะเป็นพิมพ์ทรงใหญ่แต่ ตัวผมมามองเป็นทรงเจดีไว้ก่อนนะครับ นี่นะครับ ตรงนี้ก็เนื้อถือว่าเนื้อดูง่ายนะครับเนื้อดูง่าย อ่ะลองดูครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมจะประมูลองค์ไหนแค่นั้นเองนะครับองค์ที่ไม่ประมูลก็ราคาค่อย อ่าทักมาดูทางมาชมทางไลน์อีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้ก็เป็นวัดระฆังนะครับเป็นวัดระฆัง อันนี้เนื้อดูง่ายนะครับองค์นี้เนื้อดูง่าย แบบนี้ผมเห็นเยอะนะผมเห็นหลายๆท่านสะสมนะครับ บางท่านก็ส่งมา อันนี้มาจากโคราชนะครับพระองค์นี้มาจากโคราช เนื้อนี้สะสมได้นะครับ นี่ อันนี้ เป็นพระที่ใช้นะครับเป็นพระใช้ เนื้อถึงสมเด็จอยู่แล้วนะครับแบบนี้นะครับ เนื้อเปิดนิดนึงตรงนี้ นะครับเนื้อเปิดนิดนึงคือเปิดตรงนี้นะครับ เวลาจะดูเนื้อในของอ่าของสมเด็จก็ดูไม่ยากนะครับ โอเคแป๊บหนึ่งมีอยู่ประมาณ สาม สี่ องค์หกองค์หกองค์เดี๋ยวเดี๋ยวผมขอดู เก้าชั้นเนื้อเนื้อเก้าชั้นผมขอดูเนื้อเก้าชั้นนิดนึงนะครับ รอดูครับว่า โอ้เมื่อเมื่อเมื่อวานนี้ผมลง สมเด็จม้วนไปนะครับ แต่ว่าโอ้ต้องบอกก่อนว่าที่ที่ใส่ที่ให้ราคาไป ไม่ได้แบบ แพงมากเนื่องจากว่า คือพระสวยนะครับพระเนื้อสวยมากนะสมเด็จม้วนเมื่อวานนะครับ พระเนื้อสวยเนื้อหนักเลยนะครับ แต่ว่ามีการกระเทาะนะครับมีการกระเทาะแล้วก็มีการ ซ่อมกาวไว้นะครับ ก็ถือว่าเป็นพระแท้ที่ เอาเนื้อหาเนี่ยไปไว้บูชาได้หรือไม่ก็ เอาไว้เป็นเนื้อองค์ครูได้นะครับ องค์นี้เป็นเก้าชั้นวัดระฆังนะครับ นี่เก้าชั้นวัดระฆัง อันนี้ต้องบอกว่าเป็นพระเก่านะครับเป็นพระเก่าไม่ใช่พระยุคปลายนะครับลักษณะแบบนี้ อันนี้คือแตกลายงานะครับอันนี้คือแตกลายงา แตกเห็นเนื้อในของพระ ดูการเลี่ยมก็น่าจะหลายสิบปีมาแล้วนะครับ อันนี้เลี่ยมลักษณะแบบนี้ นะอันนี้ต้องต้องไปเอาออกนะครับเอาออกจากเลี่ยม นะครับ นี่ต้องไปเอาออกจากเลี่ยมนะครับ นี่คือถือว่าเป็น ไม่ใช่วัดเกตนะครับอันนี้คือเก้าชั้นวัดระฆัง นะครับ เนื้อวันนะออกสี ขาวนะครับขาว แต่ด้วย อายุของพระนะครับทำให้เนื้อพระเนี่ยจะออกไปทางสี สีเนื้อนะครับเป็นสีเนื้อ นะครับไม่เหลืองมากเท่าไหร่นะครับ วันหน้าจะออกเป็นสีเนื้อนะครับนี่เก้าชั้นนะครับ อ่าโอเคนะครับก็คือ เดี๋ยวผมขออนุญาตเลยดีกว่านะครับ ขออนุญาตแกะ ออกจากกรอบทั้ง ทั้งสามองค์นะครับ ให้ดูให้ เอฟ ซี ดูเนื้อหาเพื่อที่จะ ให้เอาเนื้อเนี่ยเปรียบเทียบกับพระที่ เผื่อเจอพระสวยเต็มฟอร์มนะครับ
มีคัตเตอร์เอาไหม
เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งนะ ครับต่อนะครับเนื่องจากว่าเมื่อกี้ผมกดหยุดหยุดภาพไปนะครับ ก็จะได้เห็นพระที่แกะออกจากกรอบนะครับอันนี้เป็น พิมพ์ใหญ่นะครับอันนี้เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับดูลักษณะของเส้นซุ้มนะครับ องค์นี้ตัดชิดนะครับ องค์นี้ตัดชิดขอบ นะครับ ฝั่งนี้ เห็นไหมครับ ฝั่งนี้จะหายเหมือนกันนะครับ ด้านนี้จะเหลือ ด้านนี้ก็จะชิดชิดพอดีนะครับชิดขอบล่างพอดีนะครับ อ่ะม้วนลงมา ส่วนด้านนี้คือจะโค้งสูงนะครับ อ่าด้านด้านด้านนี้จะโค้งสูงนะครับนี่โค้งสูงขึ้นไป ด้านนี้ก็จะลงมาเร็วนิดนึงนะครับ เห็นไหมครับคืออันนี้คือลักษณะของทรงพิมพ์ใหญ่นะครับ อ่า องค์นี้ เนื้อสวยนะครับองค์นี้เนื้อสวยนะครับด้านหน้านี้สวยเลยนะครับ เป็นเดิมๆธรรมชาติลงรักลงชาตินะครับ อ่านี่แล้วก็ ขอบข้างนี่ผมให้ดูฟอร์มพระนะครับผมให้ดูฟอร์มพระก่อน ด้านหลังนะครับด้านหลังนี้มีการแบบหน้าเปิดนะครับหน้าเปิดก็คือผิวเดิมคือลักษณะแบบนี้นะครับ อันนี้ไม่แน่ใจว่า เกิดจาก น่าจะไปวางนะครับผมว่าน่าจะวางไว้สักที่ไหนสักที่หนึ่งนะครับ แล้ว อาจจะเกิดจากการที่โดนกัดโดนแทะไปนะครับ เหมือนวางอยู่ลักษณะแบบนี้นะครับแล้วก็ด้านล่างเนี่ยอาจจะมีแมงกัดอยู่แล้วนะครับกัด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 อยู่แล้ว นะประมาณนี้นะผมตัวตัวผมมองอย่างนี้นะครับ อันนี้ก็เลยเป็นเนื้อเปิดนะครับได้เห็นเนื้อในขององค์พระนะครับ มีรู นะบางคนบอกว่า ที่ที่เป็นรูเนี่ย แท้เก๊มีเหมือนกันทำได้เหมือนกันทุกอย่างนะครับ เดี๋ยวผมส่องดูเนื้อให้ดูเต็มเต็มองค์นะครับ อันนี้นะครับ อันนี้คือเป็นพระถึงยุคที่ดูง่ายนะครับ เนื้อหนึบอันนี้คือพระสมเด็จเนื้อสมเด็จนะครับ เนื้อสมเด็จที่เป็นเนื้อแน่นๆแข็งๆเนื้อหนึบๆ อันนี้ครับนี่อีกลักษณะหนึ่งของเนื้อสมเด็จนะครับ ลองดูได้นะครับ แบบนี้ ไม่ใช่สายโรงงานแน่นอนครับแบบนี้ไม่ใช่สายโรงงานแน่นอน แบบนี้เก่ากว่า เก่ากว่าช่วงรอห้านะครับ เนื้อช่วงรอห้าก็จะอีกแบบหนึ่งนะครับ อันนี้เก่ากว่านะครับลึกกว่า นี่ผมให้ดูเนื้อในนะเนื้อเนื้อในนะครับอันนี้เนื้อในของ สมเด็จนะครับ เห็นไหมครับ คือจะมีเม็ดใสๆลองดูนะครับลองดูเพราะว่าทุกวันนี้ พระที่ทำเลียนแบบก็จะพยายามทำให้ได้ใกล้เคียงนะครับ เพียงแต่ว่า ธรรมชาตินะครับธรรมชาติยัง ทำไม่ได้แค่นั้นเองนะครับ อันนี้สิ่งที่ผมเห็นนะครับก็คือนอกจากจะมีแบบ มวลสารที่มีสีส้มสีดำสีเทาแล้วนะครับก็จะเห็นเม็ดใสๆนะครับ อ่าแล้วก็จะมี ตรงเล็บผมนี่นะครับ จะมีมวลสารที่เป็นสี เขียว นะครับผมขอดึงกล้องนิดนึงนะครับ ผมจะให้ดูว่าสีเขียวนี้ นี่นะครับนี่นะครับผมพยายามไม่เห็นนะครับนี่ ตรงเล็บตรงนี้นะครับ นี่จะมี มวลสารที่เป็นสีเขียว อยู่ด้วยนะครับ อ่าโอเคนะครับ อันนี้องค์เดียวนะองค์องค์แรกนะครับองค์แรกก็ใช้เวลานิดนึง ด้านหลังนี่เห็นไหมครับเหมือนเป็น สองแบบนะครับก็คือเปิดให้เห็นเนื้อกับ เนื้อเดิม นะครับเนื้อเดิม นี่นะครับ นี่คือเนื้อองค์ขู่นี่เอาไปดูได้ครับแบบนี้ดูได้ องค์นี้ไม่ได้ลงประมูลนะครับแจ้งก่อนไม่ได้ลงประมูลนะครับ ก็ ราคาทางไลน์นะครับ ราคาทางไลน์นะครับ อ่ะเดี๋ยวผมขอใส่กรอบไว้ก่อนนะครับ องค์นี้ผมเพิ่มเติมนะครับเมื่อวานนี้ ดูไม่ครบวันนี้ขอดูเพิ่มเติมอีกแค่หน่อยเดียวนะครับเพราะว่า องค์นี้ก็ดูง่ายนะครับเป็น เจ ดี นะครับเป็นทรง เจ ดี ชาวบ้านนี่แหละครับ อ่ะลองดูนะครับ เนื้อแบบนี้ หาลองลองลองหาดูลองหาดูนะครับ ลองหาดู แป๊บหนึ่งครับ นี่ครับ ดูคราบ ไขพระดูแบบ ความเก่า ต้องแยกให้ออกนะครับต้องแยกให้ออกระหว่างเนื้อเนื้อสมเด็จ คราบธรรมกับคราบเก่าธรรมชาติ อันนี้คือมวลสารนะครับ ที่เป็นหลุมนี่คือมวลสารนะครับนี่ตรงนี้นะครับ เนื้อพระหดนะครับ จุดดำจุดแดงนะครับอันนี้เป็นวัดระฆังเหมือนกันนะครับ อันนี้คือ ไม่ใช่ตำหนิของพระนะครับนี่ลักษณะแบบนี้ไม่ใช่ตำหนิของพระนะครับ แต่เป็นแค่คล้ายๆกับเนื้อเกินนะครับเนื้อเกิน นี่นะครับ องค์นี้ก็ยังไม่ได้ลงประมูลวันนี้เช่นกันนะครับ <laughs> ไม่ได้ลงประมูลวันนี้เช่นกัน แต่ถ้ายังอยู่ก็จะนำมา พิจารณาให้นะครับเนื่องจากว่า เอฟ ซี หลายท่านนะครับ ก็สะสม อยากดูเนื้อที่เป็นแบบเนื้อถึงยุคในแบบที่ผมสะสมนะครับ องค์นี้ถ้ายังอยู่ก็ ชมองค์จริงได้นะครับ ผมก็จะให้ดูเนื้อหานะครับนี่ เจ ดี นะครับ เจ ดี โอเคนะครับองค์นี้ก็ผ่านมาแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวนะครับองค์นี้ยังไม่ได้ประมูลนะครับองค์นี้ก็ยังไม่ได้ประมูลเช่นกัน เดี๋ยวดูก่อนครับว่าวันนี้จะประมูลองค์ไหนนะครับ อ่ะองค์นี้นะครับ องค์นี้ผมมีอยู่สี่องค์นะครับมีวัด บางขุนพรหมสององค์ แล้วก็ วัดระฆังสององค์นะครับ องค์นี้นะครับ อันนี้เป็นพระเนื้อ ต้องบอกว่า เนื้อแกร่งนะครับเนื้อแกร่ง ดูอย่างนี้อันนี้คือไขไขความเก่าของพระนะครับนี่ลักษณะแบบนี้ไขความเก่าของพระ พระเนื้อจริงๆแล้วจะเป็นสีออก เหมือนจะเป็นสีขาวนี่ครับ เนื้อจริงจะเป็นสีขาว อันนี้ผมส่องให้ดูเนื้อจริงๆด้านในนะครับซูมนิดนึงนะครับซูมไม่เห็นมวลสาร ให้เห็นเนื้อเนื้อพระ นะครับ นี่นะครับ วรรณะสี เนื้อจริงๆอะสีขาวนวลๆนะครับนี่นะครับ มวลสารก็คือจะมีจุดดำจุดแดง นี่คือธรรมชาติด้านหลังขององค์พระนะครับ พระจะแบบว่าบางองค์นี่เก่ากึกเลย บางองค์นี่ ธรรมชาตินี่อันอันนี้แบบเนื้อต้องบอกว่าเนื้อค่อนข้างจะแกร่งพอเนื้อแกร่งเนี่ย การหดตัว จะเห็นน้อยแต่ว่ายังมี ความธรรมชาติที่ มีความเก่าขององค์พระนะครับ ถ้าเราไปเทียบพระ อย่าง ยุคสมเด็จกับ สายอนุสรณ์นะครับ จะเห็นว่าสายอนุสรณ์เนี่ย ผ่านไปประมาณห้าสิบปีนะครับถ้ามาเทียบกับพระองค์นี้นี่โอ้ต่างกันมากนะครับ <laughs> สายอนุสรณ์นี่เทียบไม่ติดนะครับ เห็นไหมครับเนื้อนี่เนื้อใสๆนี่นะครับเนื้อใสๆจริงๆแล้ว มีความนุ่ม นะครับอันนี้มีความนุ่มอันนี้คือเนื้อ ด้านบนนะที่แบบเปิดเนื้อเปิดนะครับเนื้อเปิดนี่ สึกจากการใช้นะครับ อันนี้ที่ผมบอกว่าแล้วแต่นะบางคนก็อาจจะเรียกแบบอื่นไปแต่ผมเห็นพระสายโรงงานมาก็ค่อนข้างเยอะนะครับ ที่เป็นแบบฟอร์มเศียรโตแบบนี้นะครับ แต่นี่คือเนื้อสมเด็จดูง่ายนะครับนี่เนื้อสมเด็จดูง่าย เป็นองค์ครูไว้เป็นองค์ครูได้เลยนะครับ อันนี้มีชายจีวรด้วยนะครับนี่ชายจีวรให้เห็นด้วยนะครับ นี่ดูด้านข้างก็ยิ่งดูง่ายนะครับนี่ลักษณะแบบนี้นะครับ ดูง่ายครับผมให้ดู รอบองค์เลยให้ดูรอบองค์เลยครับ อ่าโอเคนะครับ อ่ะโอเค ก็ เอาเป็นว่าผมประมูลสมเด็จวัดระฆังถึงยุคองค์นี้นะครับ ราคาไปพร้อมกรอบ ไปพร้อมกรอบเรทนี้นะครับไปพร้อมกรอบเรทนี้ ในราคาเริ่มต้นที่หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับ ราคาเริ่มต้นที่หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับ ประมูลวันนี้นะครับมีพระร่วมประมูลไปด้วย สององค์นะครับ อ่ะ หลวงปู่จันทร์ นะครับหลวงปู่จันทร์ ไปด้วยนะครับ หลวงปู่จันทร์สวยๆในกรอบพลาสติกนะครับ อันเนี้ย เอาออกจากกรอบได้นะครับโดยการลนไฟนะครับใช้ไฟแช็กก็ได้ครับลนมุมนี้มุมนี้แล้วก็ คัตเตอร์กรีดก็ได้หรือเอาคีมหนีบออกเลยก็ได้ แต่ระวังนิดนึงนะครับระวังนิดนึงนะครับ เพราะว่าถ้ามือไม่นิ่งเดี๋ยวพระ จะกระเทาะหักนะครับ อันนี้ เดิมๆสวยๆนะครับไม่หักไม่ซ่อมนะครับ นี้ วัดระฆังหนึ่งองค์ หลวงปู่จันทร์หนึ่งองค์นะครับอันนี้ผมนับได้แปดชั้นนะครับ อลองดูนะครับว่า พระองค์เดียวกันจะนับได้เท่ากันหรือเปล่านะครับ อ่ะ นี่นะครับด้านหลังก็ เดิมๆสวยๆเลยนะครับ โอเคนะ อันนี้คือ วันนี้นะครับสององค์ นะครับสององค์ไปพร้อมกันในราคาเดียวนะครับใส่ราคาเดียวได้ผ้าสององค์นะครับ วัดระฆัง หนึ่งองค์ปู่จันทร์หนึ่งองค์ นะครับ ราคาปิดด่วนอยู่หน้าโพสต์นะครับ ราคาปิดด่วนสององค์นะครับ อยู่หน้าโพสต์ ปิดด่วนต้องก่อนสามทุ่มนะครับหลังจากสามทุ่มไปแล้วก็เป็นราคา ปกตินะครับ ส่วนราคาองค์อื่นก็เพิ่มเติมทางไลน์ได้นะครับ เอาเอาวันวันนี้สามองค์แล้วกันครับเอาวันนี้สามองค์ผมให้เจ้าคุณนอไปด้วยนะครับวัดวิเวกนะครับอันนี้ทันเจ้าคุณนอนะครับ อ่า ผมให้สามองค์ อันนี้นะครับผมให้เป็นสามองค์ไปในราคาเดียวนะครับ อ่านี่ผมให้ สามองค์ไปในราคาเดียวนะครับ